ผมใจแอนอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ หมูผัดพริกแกงคั่วไข่นะครับ นี่วัตถุดิบคือหมูห้าสิบบาท หัวหอมใหญ่ห้าบาท ต้นหอมห้าบาทพริกแกงคั่วสิบบาท แล้วก็ไข่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยไป โอเคครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ รอให้น้ำมันมันร้อนสักนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูตอนขั้นตอนใส่พริกแกงนะครับ นี่ใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดไปเลยครับ ส่วนผมชอบเผ็ดนะครับ นี่แล้วก็คั่วพริกแกงให้หอมนะครับ นี่เป็นไงครับ สีพริกแกง เผ็ด แสบตูดเลยทีเดียว เดี๋ยวมารอให้พริกแกงหอมแล้วเดี๋ยวเรามาใส่หมูกันนะครับ เราก็ใส่หมูลงไปแล้วก็คั่วหมูให้แห้งนะครับ คั่วหมูให้แห้งเลย เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่เครื่องปรุงกันนะครับ อ่า แล้วเราก็มาปรุงนะครับ น้ำปลาตามใจชอบนะครับ น้ำตาล ใครชอบหวานก็ใส่เยอะ ใครไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยๆนะครับ รสดี ชูรส สองอย่างนะครับ ใส่กันไป แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ใครชอบกินน้ำก็สามารถเติมน้ำลงไปได้นะครับ โอเค แล้วเราก็ชิมรสชาติตามใจชอบเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอน ใส่ผักกันนะครับ แล้วก็ใส่ไข่นะครับ เราก็ใส่หัวหอมก่อนนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ ต้นหอมนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นไงครับ เดี๋ยวเราให้ดูว่าสีมันน่ากินไหม เป็นไงครับ อืม หอมมากเลยเมนูยามดึกนะครับ อืม แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนใส่ไข่กันนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ถึงให้ไข่มันแห้งนะครับ โอเคครับ เราก็ใส่ไข่กันไปเลยนะครับ นี่ครับ เว้นช่องใส่ไข่นะครับ นี่ นี่ครับ แล้วเราก็คั่วไข่ให้มันแห้งนะครับ นี่ครับทำวิธีนี้นะครับ อย่าเพิ่งคลุกเคล้าให้มันเข้ากันตรงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เรารอตรงนี้ให้มันแห้งก่อนนะครับ เพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆจะได้ทำกินกันได้และรสชาติผมบอกเลยครับ อร่อยมากครับ เวลาอาหารยามดึกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนไข่แห้งกันครับ โอเคครับ นี่ไข่แห้งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ทำตามอย่างที่ผมบอกก่อนนะครับ เว้นตรงไข่ให้แห้งก่อนนะครับ แล้วพอเวลามันแห้งก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนจัดจานกันเลยครับ โอเคครับ นี่ครับ ตอนเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ อือหือ น่ารับประทานใช่ไหมครับ อือหือ ดูสิครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ใจแอนด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ เมนู เจ็ดสิบ บาทดีกว่าซื้อกินถูกไหมครับ ตามร้านอาหาร ขอบคุณครับ